เบาอลังการ
แมนบอ
อุ้ยจะอ่อนตุ่มหูแม่กว่ามัน
ไปเปลี่ยนสูตรละ
มันเป็นหล่อรถมาตาไส้
ป้าลูกไผ่บ้านใดบูนี่ สวัสดีครับป้าตุ่มหูแอนโอนหล่นซ่าหลานคอย ครับ น้องบัวลำพู มากับไผ่ครับ
มาคนเดียวค่ะหญิงลีศรีจุมพลค่ะ
ขอโทษนะครับ
พอใจเธอได้เบอร์โทร
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร อ่าขอโทษนะ ขอโทษนะครับไอสอบถามเนี่ยครับ อ่าจะให้เรียกพี่สาวหรือพี่ชายครับ
พี่สาว
พี่สาวครับ
อืม
อันผมขอถามอีกอันหนึ่งครับ อันหย่อมเยาะนี่จงไว้ทำไม
อุ้ยอาจจะกระท่วงไปทัวเนาะ
เป็นแฟชั่น
มันเป็นแฟชั่น
น้อยเปิดเทอม
ปาด
ด้วยเปิดเทอม
กินเหล่าขาวไหม เจ้ากินเหล่าขาวติพี่
ปิดเทอมเพี้ยนหมดละ
โอ้ยเป็นตะอ่อนซ่อนเนาะก็ได้มาหินขึ้นดังก็โลกวันนี้ไหมน่ารักมากเลยนะครับนี่คือพี่สาวของเรามาจากเมืองหนองบัวลำพูมากับไผ่ละไอ้พี่สาว
มาคนเดียวค่ะ
เดินมาเลยขับรถครับ
เดินค่ะ
ว้าย ว่าคือเราละใกล้หันมายางมาก
เอาเพิ่นมาจังไดก็ดีแล้วตัวพี่เพิ่นมาเบิ่งแย่งเอาไทเฮาหั่น
ครับ น่ารักมากเลยนะครับ
น่ารักที่สุดในโลกครับ
I love you
สวยมาก
งานของเขามีหลายมือศิลปินกับมาหลายคนครับมือนี้เป็นนาทีของนกพงศกรลูกชาวนาแบนนะครับ
จ้ะ
ลูกชาวนาแบน
แมนมาสร้างความสุข
นะครับ
แมนบบูจังสิสุขคือรับข้านอยู่ <laughs> เสียงกสิเปิดแห้งบ่ได้ประเดเพราะว่านะครับห่างเขามีหลายชั้นนะครับ
ครับผม
ผู้กองเทิงเป็นจังไหนเนาะครับ
พ่ออยู่พ่อพีขังเทิงพ่ออยู่พ่อใหญ่ ขันพ่อเป็นตายุกระโดดลงมาเด้อ
เฮ้ย มึงรู้ว่าเพิ่นมาซ่องหนานะว่าเป็นเพิ่นหัวจักเข้าเด้
เพิ่นมา
ผู้ใดมาป่ะผู้ใดมา
บ่รู้จักเข้าบ่
กูคือไม่เคยเห็นหนามาจากเที่ยวว่ะมาจากไกล ผู้ใดผู้ใดมา ผู้ใดเป็นศิลปินผู้ใดเป็นนักร้องมาจากหนามาเบิ่ง
เด้ จะบ่หูจักที่หัวฟูฟูเป็นนักร้องศิลปินเนี่ยจะบ่จักติ
อืมข่อยปลอมตัวมาได้นี่
เออ
จะจะหัวหลายเด้อพอเขียวปลอมจะรุดได้ข่อยเด้อ รักหนาข่อยเมื่อบ่ได้เด้อนี่
ส่วนฝั่งนี้ครับผู้ปิดทองหลังพระครับอาจารย์ดนตรีจากลูกชาวนาแบรนด์ครับผมสวัสดีนะครับ มีแต่คนรอๆครับ
ครับผมเมียกะหลายหลายครับ
อันเดียวว่า
มาดตีอีลันทมมึง
มาแล้วค่ะ
รถรถตู้สร้างบ่พามึงไปสกลพุ่นเนาะ สร้างในมาอุดรนะเพื่อน
รถตู้พาจอเติมแก๊สอยู่พี่
เออวันนี้นะครับแฟนๆใครที่ช็อปนะครับผมช้อปปิ้งจากนะครับผมอ่าร้านร้านของ